นักเรียนครับ คราวนี้มาดูการหาคอรนอนะครับ การหาคอรนอเนี่ยนะครับ ประเด็นสำคัญคืออะไร นะครับ ประเด็นสำคัญคือการหาคอรนอก็คือ หารได้อย่างน้อยสองตัวเป็นตัว L แล้วก็ใช้จำนวนเฉพาะนะครับอ่ะมาดู ครูเอาเลขสองหารกันได้หกได้สิบสองได้สิบแปดต่อมาเอาเลขอะไรหาร สามหารได้สองได้สี่ ได้หก ต่อไปเอาอะไรหารเอาสองหาร ได้หนึ่งได้สองได้สามแล้วก็หยุด ทีนี้เวลาเราคูณคอรนอนี่ให้คูณเป็นรูปตัว L โอเคไหมเพราะฉะนั้นคอรนอ ของ สิบสอง ยี่สิบสี่ และสามสิบหกก็คือคืออะไร ก็คือสองคูณสามคูณสองคูณ สามไม่ต้องเลขหนึ่งก็ได้นะครับ สองคูณสามคูณสองคูณสองคูณสาม ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ หก สิบสอง ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบสอง ทีนี้เจ็ดสิบสองคืออะไร คอรนอหรือว่าตัวคูณร่วมน้อยเนี่ยก็คือเลขที่น้อยที่สุดที่สามตัวนี้มาหารมันลงตัว โอเคไหมสิบสองหารเจ็ดสิบสองก็ลงตัวยี่สิบสี่หารเจ็ดสิบสองก็ลงตัวสามสิบหกหารสาม เจ็ดสิบสองก็ลงตัวนะครับ เช่นเจ็ดสิบสองหารสิบสองได้หกลงตัวไหมลงตัว นะครับเจ็ดสิบสองหารด้วยยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ ได้สามก็ลงตัวเจ็ดสิบสองหารด้วยสามสิบหกได้อะไร ได้สองก็ลงตัวเพราะตัวนี้คือเลขที่น้อยที่สุดนะครับที่ทั้งสามตัวนี้มาหารมันลงตัวเราเรียกว่าคอรนอ เพราะตัวถัดไปก็คือ สองเท่าเจ็ดสิบสองก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต่อมาก็สามเท่าก็คือสองร้อยสิบหกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับตัวที่สามตัวนี้ไปหารลงตัวตัวแรกคือเจ็ดสิบสองตัวต่อไปก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวต่อไปก็สองร้อยสิบหกก็คือเป็นจำนวนเท่า นะครับโอเคไหมนะ อ่ะ ต่อต่อ สมมุติว่า สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบอาหารคอรนอ ให้ใช้จำนวนเฉพาะนะครับแม่สองหารได้หกได้สิบสองได้สิบห้า เอาแม่สองหารได้สาม ได้หก ตัวนี้ อ่าครัวเลขสามหารก่อนดีกว่า อ่าเลขสามหารได้ได้สองได้สี่ได้ห้า นักเรียนเห็นไหมว่าถ้าเป็นหอรมอเนี่ยตรงนี้ต้องยุติแต่คอรนอไปต่อได้ครับ คอรนอไปต่อได้นักเรียนเอาสองหารได้เพราะหารได้อย่างน้อยสองตัวก็ไปต่อได้ตรงนี้ก็สอง หนึ่ง สอง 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 สี่แล้วก็ห้าอย่างนี้ คราวนี้ไม่ได้สักตัวละก็ยุตินั่นเลยก็คูณเป็นรูปตัว L นะครับเพราะฉะนั้นคอรนอของสิบสอง ยี่สิบสี่ และสามสิบก็คือ เท่าไหร่สองคูณสามคูณสองคูณสองคูณห้า นะครับหกคูณสอง สิบสอง ยี่สิบสี่ ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม เพราะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดที่สิบสองหารลงยี่สิบสี่หารลงและสามสิบหารลงเราเรียกว่า ค.ร.น.